ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมกับจอมโจรป่าละเมาะเนาะ วันนี้หลายเดือนแล้วไม่ได้ลงคลิป เนื่องด้วยติดงานยาว ช่วงนี้โควิดอยู่บ้านไงก็เลยมีเวลาว่าง ก็ มารีวิวปืนให้ดูครับ กับ ตัว Talon N4 ครับ ตัวนี้ลำเหล็กครับ ลำเหล็ก 16 นิ้วครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับลำเหล็กกับลำทองเหลือง ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมจะชอบลำเหล็ก มากกว่าครับ เพราะว่าเกลียวลึกกว่าสวยกว่าแม่นกว่า แต่ ข้อเสีย ดูแลรักษายากครับ ตอนนี้จะเป็น ถัง 0.35 ตัวนี้มีเล็ก ปรับเล็กไว้ที่ 1,500 ลำ 16 นิ้วครับ ตัวนี้จะเป็นงานตัวเก่าเนาะ มาดูงานตัวใหม่ สืบ เนื่องด้วยลูกค้าแจ้งมาเนาะลูกค้าที่เคยสั่งปืนไป บอกว่า ระบบอะไรดีทุกอย่างแล้ว ก็ว่าอยากได้ปืนที่มีน้ำหนักเบากว่านี้ ก็เลยช่วงนี้เวลาว่างเนาะ ก็สืบเนื่องด้วยจากเนาะช่วงนี้โควิด ก็เลยมีเวลาว่าง นั่งดูคลิปของต่างประเทศนะครับ ประเทศรัสเซียครับ รู้สึกว่าเขาจะเก่งเรื่อง PCP เนาะก็เลยนั่งดู ก็เลยมีข้อสงสัยเนาะ ว่าทำไม ถังลมเขาเล็กๆขนาดนี้เนาะ ทำไมเขายิงได้หลายนัด ความเร็ว ก็เสถียร ก็เลยว่างช่วงนี้ก็เลย มาดัดแปลงแก้ไขเรื่องระบบวาล์ว ตอนนี้มีเล็กครับตอนนี้ เป็นวาล์วโรงงานตอนนี้วาล์วสร้างเอง หลังจากที่ว่าปรับปรุงแก้ไข มาแล้วค่ะ ก็สั่งซุปเปอร์ลีน มาเป็นร้อยครับ ก็หมดไปเยอะอยู่ครับ กว่าจะได้มาขนาดนี้ ก็ตัวนี้เป็นถังสลิมครับ จะเล็กเบา ตัวนี้จะเป็นเหลี่ยมตัวเก่าจะเป็นกลม ตัวนี้2 โล 2ครับ ตัวนี้เกือบ3 โลครับติดกล้องก็3 โลกว่าตัวนี้ติดกล้องแล้วไม่ถึง3จะมีน้ำหนักเบามากครับ ตัวนี้อัดลมอยู่ 2,000 จากลม 2,000 เหลือ 1,500 1,400 ก็ ตีไปเลยครับ 30 นัดครับ ความเร็วยัง 900 เหมือนเดิมนะครับ ความเร็ว 900 กว่า 30 นัด ทุกนัดครับ หลังจากที่ว่าดัดแปลงแก้ไขเรื่องระบบวาล์วแล้ว ดัดแปลงแก้ไข วาล์ว ที่ระบบก็เหมือนเดิมครับ ชุดลั่นไกอะไรก็ตัวเดิม ก็ตัวนี้ปรับความเร็วได้ครับ อัดลม 2,500 ก็ได้ครับ ก็ต้องปรับความเร็ว มาถึงขีดนี้ก็ความเร็วถ้า 900 เหมือนเดิมครับ ตกมาเหลือ 2,000 ก็ปรับ ขีดกลาง ความเร็วก็ 900 เหมือนเดิมครับ ปรับสปริงเอาครับ ตัวนี้เสถียรกว่าเหมือนใช้เล็กครับ เสถียรเท่ากัน หลังจากที่ปรับปรุงแก้ไขแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะลง ยิงทดสอบให้ดูครับ แล้วก็จะวัดความเร็วให้ดู ทุกลูก ว่ามันความเร็ว เท่าไหร่ จากลม 2,000 ถึง 1,500 ก็ได้กี่นัดความเร็วเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลงให้ดูครับ ก็กว่าจะออกมาได้ก็หมดไปเยอะครับ ลองผิดลองถูกมา แต่ก่อนก็ว่าดีละ มีเวลาว่างก็เลย ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มครับ ก็ รับฟัง ความคิดเห็น จากลูกค้าครับ ก็เอามา ดัดแปลงแก้ไข ตอนนี้เหมาะกับสายล่าครับ เบาๆ เบามากครับ ไกลก็เบา ไกลคมเบา เดี๋ยวเทสให้ดูครับ คลิปหน้าครับ มีข้อสงสัยสอบถามได้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลง การยิงให้ดู ครับ สวัสดีครับ